มื้อวันฝนตกรินๆแบบนี้ชวนพี่น้องมาเฮ็ดซุปบักเขือกินกันกันนะจ้า แม่นุชได้เป็นบักเขือเปราะค่ะ ใส่พริกกระเทียมหอมแดงต้มใส่กันใส่น้ำปลาแดกไปจักหน่อย พอสุกดีแล้วก็สิแยกบักพริกกระเทียมหอมแดงมาตำก่อนจ้าพี่น้องค่ะ ความแหลกแล้วแต่มักเด้อ บางทีบางหม้องเพิ่นก็เอิ้นแจ่วบักเขือเนาะค่ะ หรือซุปบักเขือ ตำพริกแหลกแล้วก็สิเอาบักเขือลงไปตำอีกนำก้นจ้า พอความละเอียดได้ที่ถูกใจแล้วก็สิปรุงเครื่องแบบง่ายๆ แม่นุชปรุงแค่น้ำปลาแดก ข้าวคั่ว บักพริกอีกจักหน่อยจ้า ผงนัวอีกจักหน่อยขาดบ่ได้เลยจ้า คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง รสชาติถูกใจแล้วก็สิใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปหอมๆเลยค่ะ คนให้เข้ากันก็สิตักใส่ถ้วยพร้อมกินละเด้อ ว่าแล้วซุปบักเขือนี่พี่น้องมักกินกับอิหยังแหน่บอกมาแหน่เด้อจ้า มื้อนี้แม่นุชก็สิได้กินกับหมูยอค่ะ เพราะว่าไข่ต้มน่ะบ่มีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไข่หมดทุกหน่วยเลยจ้า หมูยอน่ะค่ะ เป็นหมูยอแผ่นจ้ะพี่น้องค่ะ ทอดเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นหั่นกินกับแตงกวากับถั่วหมูยอล่ะค่ะมื้อนี้ เฮ็ดแล้วก็หิวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ มาเด้อ มากินนำกันจ้า